วันนี้มีความสำคัญเกี่ยวองค์พระเจ้าตากสินก็คือพญาจักรีรับพระเจ้าตากสินเนี่ยเป็นบุตรบุญธรรมท่านมาฝากพระเจ้าตากสินเนี่ยให้เรียนศัพท์วิชาท่านก็ชอบแบบคนจีนก็มีชอบเล่นการพนันอึ้งครึ่งสมภารก็เลยดัดนิสัยก็เลยเอาสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยไปผูกกับกระไดเป็นการลงโทษ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นประวัติศาสตร์กระซิบคือคุยกันในวงของของคนที่
คนใน
นิยมพระเจ้าตากสิน
อ่า
ว่าบางกระแสหนึ่งเนี่ยก็บอกว่าเป็นลูกของพ่ออยู่หัวบรมโกศ อาจจะไม่ได้หนีอาจจะเป็นแผนการ
ของพญาตาก
กับ หนีทัพตายนะเว้ยเฮ้ยกฎพระอัยการนาทหารหัวเมืองได้เขียนไว้อัยการทหารก็บกบฏศึกเนี่ยแม่งตัดหัวเจ็ดชั่วโคตรเฮ้ยแล้วผมถามจริงถ้าไม่กลัวอาญาศึกเหรอวะ มันก็ไปถึงเมืองจันทร์นะ
ครับ
แล้วก็ไปรวบรวมผู้คนรวบรวมผู้คนแล้วก็กลับมากู้กรุง
ทำไมทำไมถึงต้องไปที่จังหวัดจันทบุรี เราเคยได้ยินมาหลายข้อมูลแล้วก็จะหาจุดจบไม่ได้
พระเจ้าตากตายยังไง
ผู้สนับสนุนเทปนี้ของเรานะครับเฟิร์มเซรั่มนะครับนี่คือเซรั่มบำรุงหนวดเคราหนวดเคราดกดำสวยงามฝากไปด้วยแล้วกันนะครับเฟิร์มเซรั่มนะครับ
สวัสดีนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับใน อี พี นี้ผมมาตามคำขอของแฟนรายการหลายๆท่านเลยครับที่คอมเมนต์เข้ามาอยากให้กลับไปสัมภาษณ์อาจารย์ตุ๊กบางปะอินเพราะว่าสนุกมากวันนี้ผมมาตามคำขอแล้วก็อาจารย์ตุ๊กบางปะอินอยุธยากรุ๊ปอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยอาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ขอบพระคุณมากนะอาจารย์
ครับ
อาจารย์ได้เข้าไปดูไหมวันที่เรามาคุยกันได้มาไม่ว่าจะเป็นผมก็ดีน้องแบงก์ก็ดีโหอาจารย์ตุ๊กเล่ามันมากสนุกมาก
ด่ากูเพียบเลย <laughs> เป็นเรื่องปกติ
มันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดี
อ่าเป็นเรื่องปกติอ่าเป็นเรื่องปกติการด่า
อ่า แสดงว่าเขาดูเราไง
เขาเรียกดูดาวแสดงว่ามันติดมันติดตามเรา
เขาดูเรา นะฮะวันนี้ผมมาที่วัดเชิงท่า
<laughs> เชิงท่า
นะครับมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ถูกจารึกหรือว่าบันทึกเอาไว้ที่วัดแห่งนี้เกี่ยวกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ใช่
ก่อนอื่นนั้นรายการเราชื่อว่ารายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ให้อาจารย์ตุ๊กพาไปไหว้สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดก่อนแต่ว่าใน อี พี นี้ขอบคุณด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์นี่ครับอาจารย์เฟิร์มฮะ
เริ่ม
อยากให้หนวดเคราสวยงามหรือว่าอยู่คงทนหรือว่ามีเส้นผมที่งอกอาจารย์สงสัยที่ทำไมผมไม่งอก
ใช่
คือผมไม่ไม่ทันแล้วผมมาเจอนี่ช้าไป
อ๋อและ
เพราะนั้นใครที่ยังมีผมอยู่บำรุงกันซะนะฮะจะได้เท่ๆหล่อๆนี่ครับผลิตภัณฑ์เฟิร์มเป็นแบบนี้ใครสนใจตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับนี่ฮะพิมพ์เข้าไปที่ ไลน์ แอด แอท เอฟ อี อาร์ เอ็ม แอท เฟิร์ม พิมพ์คำว่าอาจารย์ตุ๊กบางปะอินแค่นี้เองจากหกร้อยเก้าสิบเหลือห้าร้อยเก้าสิบครับ
คือที่เราอยู่เนี่ยเราเรียกว่าวัดเชิงท่า
ครับ
วัดเชิงท่าเนี่ยเป็นวัดที่สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยายุคต้นเพราะว่ามีพระปรางเห็นชัดเจนแล้วก็วัดเชิงท่าเนี่ยบางทีเขาเรียกว่าวัดตีนท่าเพราะว่าสมัยโบราณเนี่ยตอนถ้าตรงไปทิศตะวันตกเนี่ยมันจะเป็นท่าข้ามเรือเข้าสู่พระพระบรมมหาราชวังแล้วก็เรียกว่าวัดตีนท่าบางคนก็เรียกว่าวัดท่าคอย
ครับ อ๋อ ราชวังครับ ครับ
วัดนี้มีความสำคัญเกี่ยวองค์พระเจ้าตากสินก็คือพญาจักรีรับพระเจ้าตากสินเนี่ยเป็นบุตรบุญธรรมท่านมาฝากพระเจ้าตากสินเนี่ยให้เรียนศัพท์วิชา
ที่วัดนี้
ที่วัดนี้วัดเชิงวัดเชิงท่า
เหรอ อ่า
เรียนเพลงอาวุธเรียนของไทยของอักขระต่างๆเวทมนต์ต่างๆที่วัดนี้นะครับแล้วตอนเป็นท่านเป็นเด็กเนี่ยท่านค่อนข้างจะเกเร
อืม
เป็นหัวโจก
อืม
ท่านก็ชอบแบบคนจีนก็มีชอบเล่นการพนันครึ่งครึ่งสมภารก็เลยจับได้หลายครั้งแล้ว
ครับ
ก็เอ๊ดัดนิสัยก็เลยเอาสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยไปผูกกับบันไดผูกให้ผูกแช่น้ำไว้
ในในท่าน้ำเหรอครับ
ท่าน้ำเนี่ย
มันออกมาในท่าน้ำอ่ะนะอาจารย์
ไปผูก ใช่ไปผูกไปผูกท่าน้ำไว้แล้วก็เป็นการลงโทษพอรู้ตัวอีกทีเฮ้ย
อ่าอ่าอ่า เย็นแล้ว
เย็นๆแล้วน้ำน้ำขึ้นไปดูนึกว่านึกว่ายังไงก็ตาย
อ่า อ่า จมน้ำแน่นอน
อ่าแต่ไปดูไปไปดูที่บันไดบันไดหลุดแล้วก็เด็กชายสิงห์ก็นอนอยู่บนบันไดอ่ะลอยอยู่
เดี๋ยวนะหมายความว่าบันไดหลุดออกจากท่าน้ำเลยอาจารย์
ใช่ใช่ซึ่งซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เออนั่นคืออภินิหาร
แล้วหลุดมาได้ไงอาจารย์
ก็คล้ายๆว่าอยู่ๆก็หลุดขึ้นมาน่ะ
นั่นแสดงว่าวัดนี้ก็มีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนานเป็นวัดที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงมาอยู่ที่นี่จริงๆอาจารย์คุยแค่นี้ไม่พอแน่นอนอาจารย์เดี๋ยวเราไปหาที่กันครับเชิญครับ
ยาวนานยาวนาน อยู่ที่นี่ ครับ คือในพระราชพงศาวดาร
ครับ
หรือตำนานองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยผมจะพูดไว้ก่อนนะเพราะว่ามันมีหลายกระแสมากเนาะคือเป็นกษัตริย์ของไทยดีกว่าต้องพูดว่าไทยเนี่ยที่ประวัติท่านเนี่ยมันมีความย้อนแย้งและก็
อืม ครับ หลายมุม
หลายมุมมองและคลุมเครือ
อืม ครับ
ชาติกำเนิดของพระเจ้าตากสินเนี่ยเป็นอะไรที่บอมตรงเหมือนนิยาย
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นเป็นลูกของของคนจีน
อ่า
ที่มาอยู่ประเทศไทย
อ่าบางคนคนก็บอกว่าเป็นลูกของนายอ่าให้ฮองเป็นคนจีนที่มาค้าขายมาจากแผ่นดินใหญ่แล้วก็มาได้กับนางนกเอี้ยง
อ่า ใช่ อ่า
อ่าแล้วก็เกิดเป็นผู้ชายคนหนึ่งขึ้นมา
ครับ
ชื่อชื่อศิลป์แล้วก็พญาพญาจักรีขอบุญบุญธรรม
อืม
แล้วก็มาฝากกับสมภารวัดเนี้ยคือวัดเชิงท่าเนี่ยคือสมภารพระมหาเถรทองดี
ครับ ครับ อืม
มาเรียนสัพวิชาการต่างๆอยู่ที่เนี้ย
ครับอันนี้คือมุมหนึ่ง
มุมหนึ่ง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 
และอีกมุมหนึ่งอาจารย์
อีกมุมหนึ่งเขาก็ว่าเป็นอ่าอย่างที่หนังที่ออกไปหนึ่งด้าวฟ้าเดียวเขาก็จะบอกว่าเป็นเป็นนายกองคาราวานนายกองเกวียน
คุมพวกกองเกวียน
กองเกวียนค้าขาย
เหมือนรักษาความปลอดภัยอ่ะอ่า
ใช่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 ก็ไอคนที่รักษาความปลอดภัยคุมคนเนี่ยไปค้าขายคุมกองเกวียนมาค้าขายอยุธยาบ้างแล้วไปไปหัวเมืองต่างยันหัวเมืองตากแล้วก็เจ้าเมืองตากเห็นว่าในสินเนี่ยเป็นคนที่เก่งเขาตั้งให้เป็นขุนเก็บมีหน้าที่เก็บส่วยสากรแล้วก็บังเอิญเจ้าเมืองตากเนี่ยแกสิ้นชีวิตนายสินเนี่ยเขาก็เลย
คุมกองเกวียนมา
มีการวิ่งเต้นเพื่อจะเป็นเจ้าเมืองตากสายก็วิ่งเต้นมาหาพระสมุหานายกสมุหานายกหรือหรือพระยาจักรีเนี่ยก็มีการทูลกับพระเจ้าอุทุมพร
ครับ
บอกว่าเนี่ยเจ้าเมืองตากเนี่ยได้สิ้นชีวิตพระเจ้าพ่ออยู่หัวอุทุมพรก็ถามว่าแล้วท่านมีมีคนหรือยังก็เหมือนมีวิ่งวิ่งเต้นไปแล้ว
บอกกันไว้แล้วนี่อ่า
บอกกันไปแล้วก็บอกว่ามีคนหนึ่งชื่อศิล
อ่า
ก็ก็เลยให้ไปเป็นพญาตากของเมืองตากไง
โอเค
อ่านั่นคือประวัติอีกกระแสหนึ่ง
อีกกระแสหนึ่ง
อืม
ก็มีกระแสหนึ่งเขาบอกว่าเป็นเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นประวัติศาสตร์กระซิบคือคุยกันในวงของของคนที่
คนใน
อ่านิยมพระเจ้าพระเจ้าตากสิน
อ่า
ว่าบางกระแสหนึ่งเนี่ยก็บอกว่าเป็นลูกของพ่ออยู่หัวบรมโกศกับอาจจะเป็นหญิงจีน
ครับ
แล้วก็เป็นแบบสนมอย่างเงี้ยนะแล้วก็เกิดเพราะว่ามันมีข้อแปลกเอาอย่างก็ว่ามันแปลกนะ
อืม ทำไมดัน
กระแสเนี้ยมันมีสิทธิ์เป็นจริง
อุ้ยเพราะอะไร
ยศไงทำไมขึ้นเร็วขนาดนั้นนะอายุไม่เท่าไหร่เองยศเป็นพญาแล้วพญานี่นายพลนะ
พญานี่คือในพล
ใช่
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
อายุประมาณสามสิบใกล้ๆสามสิบเอง
ใกล้ๆสามสิบขึ้นยศนายพล
หรือหรือหรือไม่ก็เรียกสามสิบกว่าๆนั่นแหละเป็นนายพลแล้วอ่ะเร็วไหมล่ะ
อุ้ย เร็ว
อ่ามันมีอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือพระเจ้าปราสาททอง
ครับ
ก็เป็นโอรสลับเขาบอกเป็นโอรสลับของพระเอกาทศรสก็ยศขึ้นอย่างเงี้ยขึ้นเร็วเป็นจมื่นเลยจมื่นก็ ประมาณพลตรีแล้วอะคือถ้าไม่ใช่คนในหรือคนที่ไว้ใจน่ะเฮ้ยทำไมยศขึ้นเร็วขนาดนั้นน่ะอาจเป็นไปได้ที่ว่าเป็นโอรสองค์หนึ่งของพ่ออยู่หัวบรมโกศแต่เกิดจากนามสนม
หรือว่าท่านท่านสร้างความดีความชอบเร็ว
ไม่ มันมีคนที่สร้างความดีความชอบเยอะกว่านั้นก็มีใกล้ๆตัวเลยนะ
อ่า
รัชกาลที่หนึ่งเป็นลูกของพระยาจักรีด้วยซ้ำไป
โอเค ครับ
ทำไมยศไม่ขึ้นอ่ะตามตามพระราชพงศาวดารเนี่ยส่วนพระเจ้าตากสินของเราเนี่ย
อืม
เป็นบุตรบุญธรรมทำไมยศขึ้นมากกว่าล่ะทำไมพญาจักรีที่เป็นพ่อไม่ดันไม่ดันไม่ดันรัชกาลที่หนึ่งขึ้นให้มันสูงขึ้นกว่าพระเจ้าตากสินนะอันนี้คือถามว่าพูดออกไปเนี่ยอาจจะโดนด่า
อ่า
เฮ้ยแม่งออกนอกแหกคอกแต่มันเป็นไปได้อาจารย์เคยเคยเคยพูดเรื่องนี้เหมือนกันกูก็โดนด่าไป
อ่า อ่า ทำไมอ่ะ
อ่าเขาบอกกระแสหลักเขาบอกเป็นคนจีนอาจารย์ตุ๊กบอกว่าเป็นโอรสของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศมันเป็นไปได้ซึ่งหลักฐานมันไม่มีไง
อ่า เอาแต่จริงๆอย่างที่อาจารย์ตุ๊กบอกไม่ได้เข้าข้างอาจารย์ตุ๊กนะ
อ่า
ผมว่าหลายกระแสหลายคนที่เขาพูดกันหลายกลุ่มแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหาต้นตอที่เป็นลายลักษณ์อักษรไม่ได้
ไม่ไม่เจอเลย
ตอนนั้นที่พระยาตากเป็นพระยาตากอยู่ที่จังหวัดตาก
อ่า
ท่านมีคุณูปการอะไรบ้างอาจารย์
ก็ท่านก็ปกครองปกครองเมืองตอนที่พญาตากคนเดิมยังมีชีวิตอยู่น่ะในสินเนี่ยเป็นขุนเนี่ย
ครับ อ่า
คอยเก็บส่วยสากรและคอยว่าความตัดสินท่านสามารถมีลูกล่อลูกชนท่านรู้
จิตวิทยา
จิตวิทยาแล้วก็ท่านก็ท่านก็ไปเป็นคนที่มาจากเมืองหลวงอะ
ครับ
ที่ส่งไปเมืองตาก
อืม
อะท่านก็มีรู้เรื่องกฎหมายพระอัยการกฎอัยการต่างๆใช่ไหมรู้เรื่องและท่านมีฝีมือเกี่ยวกับการรบจนพญาตากคนเดิมสิ้น
อ่า อืม ครับ
ท่านก็เป็นพญาตากสินต่อ
อ่า
เพราะ ได้รับการวางใจจากพ่ออยู่หัวอุทุมพรเนี่ย
อยู่ได้กี่ปี
ไม่นานก็เกิดศึกพม่า
ก็ต้องยกทัพมาที่กรุงศรีอยุธยา
ไม่ไม่เขาโดนเรียกโดนเรียกตัวเข้ามาเป็นคนเก่งที่เก่งในการรบแล้วมีการบัญชาการรบที่ดีเป็นคนมีความสามารถ
ครับ โดนพม่าล้อมกรุงอันนั้นคือครั้งที่สองไปที่กรุงแตกว่าอาจารย์
ใช่ ชาติกรุงแตกกรุงแตก
เอาวันนั้นผมอยากรู้เลยหลายคนน่ะได้ยินว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชฝ่าวงล้อมของทัพพม่ามาห้าร้อยคนหนีออกมามาตั้งหลักอยู่ที่เมืองจันทบุรีอันนี้จริงไหม
คืออยุธยามันโดนล้อมเนี่ย
ครับ
หัวเมืองทางใต้เนี่ยก็ไม่สามารถมาช่วยได้เพราะว่าอย่างทัพเรือมันต้องขึ้นมาทางทัพเรือเนาะแล้วมันมีขนอนเรียกเรียกเรียกขนอนบางตะนาวศรีในตรงวัดโพธิ์สัตว์อ่ะกูก็งงอยู่อย่างว่ามันทำคนอยุธยาเสนาธิการสมัยนั้นน่ะไม่มีความห่วยแตกเฮ้ยมันให้โดนมันให้พม่าเนี่ยล้อมล้อมขนอนหมดขนอนคือด่านต่างๆเป็นด่านที่เก็บภาษีเนี่ยมึงให้พม่ายึดทำตะกระเบืออะไรของมึง
อ่า อ่าที่ยึดไม่ได้เพราะว่าเป็นชัยภูมิหลักหรือว่าไงอาจารย์
มันเป็นด่านสำคัญที่ว่าสามารถให้คนทางทางใต้เนี่ยหรือหรือหรือฝรั่งอะมาช่วยเราได้หรือใครมาช่วยได้พอมึงให้มันยึดเสร็จแล้วมันก็เอาโซ่ขวางลำน้ำไว้
มาช่วยเราได้ อ๋อ อ่าอ่า
ใช่ไหมพญาเพชรบุรีกับพญาตากเนี่ยจะต้องไปยึดคืนเพื่อให้ว่าคนที่เดินเดินทางมาช่วยสะดวกพม่าก็เอาปืนใหญ่ตั้งบนหอแล้วก็ยิงถล่มทัพเรือไงพญากำแพงเพชรเนี่ยยอมตายพญาตากบอกว่าท่านกลับมาก่อนใต้เท้ากลับมาก่อนเถอะเพราะว่าดูแล้วเราสู้พม่าไม่ได้แน่นอนเพราะมันเอาปืนใหญ่ยิงกดลงมาเนี่ย
อ่า ยึดชัยภูมิไว้หมดแล้วอ่ะ
ใช่มันยึดชัยภูมิไปหมดแล้วอ่ะก็เลยพญากำแพงเพชรบอกอ่ะสู้จนตัวตายถ้ายึดไม่ได้พญากำแพงเพชรเหนียวคงกระพันพม่าถึงขนาดต้องเอาไม้เอาเหลาเสียบตูดอ่ะ
อุ้ย อุ้ย
พญาตากก็เลยต้องล่าทัพท่านก็มาที่มาตั้งทัพที่วัดพิชัยท่านไม่ยอมเข้ากรุงเพราะท่านมองว่าเข้าปุยเข้ากรุงไปก็เสร็จโดนยังไงก็ยังไงยังไงกรุงก็แตกแล้วจริงๆแล้วคนอยุธยาเนี่ยประมาทรออัศวินขี่ม้าขาวมาช่วย
อ่า ครับ
รอน้ำหลากนี่แหละแล้วบังเอิญอาจจะซวยปีนั้นอาจจะน้ำน้อย
อ่า
น้ำมามาไม่มาก
อ่า
มันก็ทำให้เกิดเกาะแก่งพม่ามันรู้แล้วเนี่ยใช่ไหมมันมาตั้งแต่สมัยพระเจ้ารองพญาที่ปืนแตกพระหน้าพระเมรุแล้วเนี่ยใกล้ๆเนี่ยแต่เหมือนแบบศึกภายในด้วยความไม่ลงรอยกันระหว่างพระเจ้าอุทุมพรกับพระเจ้าเอกทัตเนี่ย
ครับ ณตอนนั้น
ณตอนนั้นน่ะมันทำเลยให้บ้านเมืองมันวิปริตแปรเปลี่ยนไป
อืม
แล้วคราวนี้มันก็ทำให้การบัญชาทัพเนี่ยไม่ได้เต็มที่
อืม
แล้วก็พระเจ้าเอกทัตก็บัญชาส่วนใหญ่จะให้คนออกยารัตนาธิเบศรคุมไอ้นี่ก็แพ้มาหลายสงครามแต่ก็ทำไมยังให้คนที่คุมทัพอยู่
เพราะอะไร
มันอาจจะไม่มีคนใช้ไงก็ต้องเอาไอ้เนี่ยทั้งที่รู้ไอ้นี่ว่าแพ้แล้วแพ้อีกคนนี้ผมสงสัยว่าทำไมพระเจ้าเอกทัตเนี่ยใช้แต่คนนี้
ครับ ครับ อืม
ทั้งที่มันก็แพ้มันก็หนีมันทุกรอบพระเจ้าตากเห็นว่าเฮ้ยกูอยู่ไปสงสัยจะไม่รอดไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว อืม
กูไปเรียกว่าอีตรงเนี้ยมันมันมันมีร่องรอยที่น่าสนใจอาจจะไม่ได้หนีอาจจะเป็นแผนการ
อืม ของพญาตาก
กับพระเจ้าเอกทัต
ยังไง
อ่ะหนีทัพตายนะเว้ยเฮ้ยกฎพระอัยการนาทหารหัวเมืองได้เขียนไว้อัยการทหารก็บกบฏศึกเนี่ยแม่งตัดหัวเจ็ดชั่วโคตร
เออใช่เราลืมคิดเรื่องนี้ไปนะเราได้ยินมาตลอดว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินหนีออกจากเมืองหลวง
อ่าอ่า
ไอ้คำว่าหนีนั่นก็คือหนีศึก
เฮ้ยแล้วผมถามจริงถ้าไม่กลัวอาญาศึกเหรอวะ อาจารย์มีข้อสงสัยว่าหรือเขาไปจะนำกำลังจากหัวเมืองตอนออกมาตีขนาบทัพพม่า
อาจจะเป็นคำสั่งของใคร
คนใดคนหนึ่งที่มีอำนาจก็มีคนเดียวนอกจากพระเจ้าเอกทัตเพราะตอนนั้นน่ะตอนที่ศึกที่ล้อมกรุงศรีอยุธยาไม่มีใครมาช่วยมันโดนพม่าไปคุยหมดเลย
บ้าจริงดิ
อาจารย์พูดพูดเรื่องจริงใครๆอยากจะด่าอาจารย์ก็ด่านะแต่มึงไปมึงไปดูร่องรอยที่วัดท้ายตลาดที่บางปะหันนะกรมศิลปากรเขียนไว้
ไม่แต่อันนี้ ว่า
วัดท้ายตลาดเป็นวัดที่เป็นชุมชนที่มีผู้คนนำสิ่งของมาขายให้กับกองทัพพม่า คือพม่าเนี่ยมันฉลาดเอาเฉพาะกรุงศรีอยุธยามันจะมาทำลายหัวใจอย่างเดียวแต่ที่อื่นเนี่ยถ้าไหนถ้าไม่ถ้าไม่ต่อต้านมึงมีอะไรขายป่ะขายขายแล้วมึงมาขายกูกรมศิลปากรไม่ยอมเขียนว่าเป็นคนคนไทยเขียนว่าเป็นกลุ่มคนนำสิ่งของมาค้าขายกับพม่าที่ค่ายโบ
อ่า กลุ่มกลุ่มคนนี่คนที่อยุธยานี่แหละ
ก็ใช่สิ
ท่านนั้นแสดงว่าพม่าเขาก็ไม่ได้เล็งเป้าหมายที่อยู่รอบๆของกรุงศรีแต่เล็งเป้าหมายคือกรุงศรี
ใช่ กรุงศรีอยุธยาเขาตีหัวใจเลย
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะอาจารย์ถ้างั้นภาพที่ผมเห็นในตอนนี้ก็คือตอนนั้นที่กรุงศรีอยุธยาเกิดศึกกับพม่า
อืม
โอ้โหในกรุงศรีนี่จ้าละวันเลยแต่รอบนอกเนี่ย
อืม หมู่บ้านไหนเมืองไหนไม่ไม่ต่อต้านมันก็อยู่ปกติ
ครับ ก็ใช้ชีวิตตามปกติไป
ใช่ยังสีกุกได้เห็นชัดๆตั้งค่ายมาเขาก็เอาแม่น้ำน่ะสองด้านเป็นค่ายแล้วก็สองด้านก็ก่อคูค่ายขึ้นมาเขาค้าขายเรื่องนี้ไม่มีคนออกมาพูดนะจริงๆแล้วเนี่ยพระเจ้ามังละเนี่ยมีบัญชาให้มังมหานรธากับเนเนเมียวสยามบดีมาเนี่ยเขาต้องการมาทำลายกรุงศรีอยุธยาโดยตรง
อ่า อ่าอ่า ครับครับ อ่า
เพราะว่าพระเจ้ารองพญาโดนปืนเนี่ยตัวที่หน้าหน้าพระเมรุอ่ะ
อืม
ที่จุดปืนใหญ่แล้วปืนใหญ่แตกอ่ะเขามาตายในแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาก็เลยมีความแค้นกับอยุธยาโดยตรงไม่เกี่ยวกับเมืองอื่น
ครับ อ๋อโอเค หลังจะออกไปอาจารย์พระเจ้าตากสินไปที่ไหน
คือก็ไปจังหวัดนครนายกผ่านปาจีนบางคนก็ว่าไปออกปากน้ำโจ้โลมั่งอะไรเงี้ยนะแต่ถ้าอาจจะออกทะลุปาจีนแล้วก็ไปแถวจันทบุรีเลยระยองระยองอ่ะไปจันทบุรีเลยเนาะ
ครับ อืมอืม อ่า
มันก็ไปถึงเมืองจันทร์อ่ะนะ
ครับ
แล้วก็ไปรวบรวมผู้คนรวบรวมผู้คนแล้วก็กลับมากู้กรุง
ทำไมทำไมถึงต้องไปที่จังหวัดจันทบุรี
ตรงนั้นเป็นเมืองท่า
โอเค
นะพอเมืองท่าปุ๊บเนี่ยมันจะมีการค้าขายระหว่างพวกคนจีนคนฝรั่งคนชาติยุโรปเยอะคือยุทธภัณฑ์ต่างๆเนี่ย
อืมอืม อืม อืม
อีตรงนั้นอ่ะมันสามารถหาซื้อได้
ได้ง่าย
ได้ง่ายกว่าถูกไหืมแล้วก็อย่างพม่าอาจจะไปไม่ถึงหรือไปถึงก็เบาบางเออ
อ ม พอพอตีเมืองจันทร์เสร็จปุ๊บ
เออ
เมืองจันทร์แพ้
แพ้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 
แล้วเขามาเข้าร่วมกับสมเด็จพระเจ้าตากสินเหรอครับ
คนไทยส่วนใหญ่ที่ที่รู้ว่าเฮ้ยจะมีการกอบกู้กรุงขึ้นมาเนี่ยเขาก็มาเข้าร่วมแล้วพอข่าวสะพัดออกไปเนี่ยคนที่อยู่ตามป่าที่หนีพม่าเนี่ยหรือหลายชุมน่ะเริ่มเข้าร่วม
อ่า อ่า อ๋อ
พอเริ่มเข้าร่วมปุ๊บมันก็มีกองกำลังที่เยอะขึ้น
ตอนออกไปเนี่ยจากกรุงศรีเนี่ยห้าร้อยถูกไหม
ประมาณห้าร้อยประมาณห้าร้อยประมาณห้าร้อย
ประมาณห้าร้อยแล้วตอนกลับมากู้กรุงศรีอาจารย์
ก็เป็นหมื่นเป็นพันอะเป็นหมื่นอะเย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 อะ
เยอะนะ นั่นแสดงว่าชื่อเสียงของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยก็โอ้โหดังขจรไปทั่วแล้วสิ
คือตอนนั้นน่ะทุกคนก็กลัวพม่าก็ต้องมาขอความอารักขาสิเพราะมีกองกำลังอ่ะ
โอเค
ใช่ไหมแล้วแล้วทหารที่หนีที่หนีออกไปอีกอ่ะ
อืม
ก็ต้องกลับมารวมกันรู้ว่าจุดประสงค์ของพระเจ้าตากสินเนี่ยรวมพวกคนเพื่อจะมากู้กรุงศรีอยุธยา
แล้วมาตีกรุงศรี
อืม
เป็นยังไงอาจารย์
ที่กรุงศรีเนี่ยก็มีการต่อเรือ
อ่ะต่อเรือโอเค
ต่อเรือแล้วก็มีการทำอาวุธซื้ออาวุธเนี่ยอีตรงเนี้ยซึ่งหลายคนก็จะบอกว่ามันจะมีปมเรื่องนี้เรื่องนี้นี่จากเมืองจีนซึ่งหลายคนก็บอกเป็นไปไม่ได้แล้วที่พระเจ้าตากสินเนี่ยจะไปกู้เงินจากเมืองจีน
อืม อ่า
เขาบอกเป็นไปไม่ได้หลายคนผมถามจริงๆนะถ้าคุณผู้ชมลองไปคิดดูนะจะด่าผมก็ได้นะตอนที่ไปอ่ะไม่มีอะไรไปนะ
ทำไม ไปแต่ตัว
ไปแต่ตัวกับทหารแค่นั้นแล้วก็ดาบมา
แล้วก็ม้า อาจารย์กำลังจะบอกว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยจะเอาอะไรไปเพื่อไปไปขอเงินเขาถูกไหม
ใช่ไปกู้จีนนั่นแหละเหมือนพระเจ้าตากสินเนี่ยมีกู้จีนนั่นแหละ
เฮ้ย อาจารย์
ถามจริงๆนะต่อเรือเนี่ยมึงตัดไม้มึงซื้อชันซื้อเหล็กซื้อตะปูซื้อดินปืนซื้อทำไหนไม่ใช้เงินเหรอวะ
เอาแล้วถ้าคนที่เขาอยู่แถวนั้นละแวกนั้นอยากจะกอบกู้ชาติจริงๆอ่ะเขาบอกเอามาเอาชันที่บ้านฉันไปเลย
มาบุญใหญ่จากไหนอ่ะมันมีกี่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 กระบอก
อ่าโอเคอาจารย์ก็บอกว่าก็เอาเงินไปซื้ออ่ะ
เออเอาเงินต้องใช่มันต้องเอาเงินไปซื้อแล้วดินปืนอ่ะซื้อจากเมืองนอกทางนั้นและภายในเจ็ดเดือนอ่ะ
อ่า
เจ็ดเดือนนะเว้ยเฮ้ยเจ็ดเดือนเอาเงินจากไหนมันจะต้องมีการส่งยุทธภัณฑ์มาจากที่อื่นเข้ามา
เหมือนมีต้นน้ำ
เออมันจะต้องมีมีมีประเทศมหาอำนาจหนุนหลัง
อาจารย์คิดว่าประเทศอะไร
จีนไงจีนเนี่ยแหละอ่าไม่ถูกพม่าละลานแต่จีนไม่ถูกกับพม่า
เพราะ
มันเขตแดนติดกันไงมันรบกันอยู่เรื่อย
เอาพูดง่ายๆใช้มือของประเทศไทยเป็นเขาเรียกอะไร
อ่าใช่ใช่เดี๋ยว
เป็นหน้าเสือไป
ใช่เดี๋ยวตอนสุดท้ายเนี่ยมันจะถึงจุดไคลแม็กซ์พอพระเจ้าตากเนี่ยคือพอกรุงมันแตกเลยนะ
ครับ
ตรงตรงกับรัชสมัยพระเจ้าเฉียนหลงพระเจ้าเฉียนหลงฮ่องเต้เนี่ยเขาเป็นเขาเป็นจักรพรรดินะเขาร่ำรวยเขามีเงินมีทองแล้วก็ประเทศเขารุ่งเรืองแล้วก็แล้วก็จะช่วยสยามด้วยเพราะว่าคนจีนอยู่ในสยามเยอะและสยามเนี่ยมันเป็นเหมือนเมืองท่าของคนจีน
อืม อืม แล้วพอ อ่า
คือสินค้าจะจากเมืองจีนเนี่ยจะมามาอยู่ที่อยุธยาแล้วอยุธยาเนี่ยขายกับตะวันตกอีกทีนึงเพราะว่าอยุธยาเนี่ยมีการไปจิ้มกล้อง
ครับ อืม อืม
ครับจิ้มกล้องก็มีเหมือนถวายเครื่องบรรณาการเอามีผ้าไหมมีอาวุธมีของมีค่ามีหน่อแรดมีงาช้างไปให้กษัตริย์จีน
ครับ
ไปจิ้มกล้องเหมือนขอความรับรองขอการอารักขาจากจีน
อ่าถ้างั้นผมเข้าใจอย่างนี้ได้ไหมที่อ่ะถ้าถ้าอาจารย์บอกนะ
อ่า
บอกว่าเหมือนกับตอนนั้นน่ะที่กองทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ย
อ่า
มีมีคนหนุนหลังอยู่นั่นคือจีน
อ่า จีน
นั่นแสดงว่าจีนก็มองเกมออกว่าถ้าพม่ายึดกรุงศรีได้
ใช่
เฮ้ยไม่เป็นผลดีกับเรา
แย่ ไม่ใช่ไม่ไม่เป็นผลดีไม่เป็นผลดีแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
เพราะนั้นก็ต้องให้กับกองทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสิน
เขาก็ ใช่
อ๋อ
ทุกพระองค์ของอยุธยา
ถ้างั้นอย่างนี้เดี๋ยวผมย้อนกลับไปตรงนี้ตอนที่ไปเมืองจันทร์เสร็จปุ๊บนำกำลังไพร่พลมาหลักพันหลักหมื่นนะนะ
อ่า
มาตีกรุงศรีวันนั้นเกิดอะไรขึ้นอาจารย์
ก็มาทางเรือใช่ไหมมาทางเรือก่อนพอมาทางเรือก่อนมาเจอที่กรุงธนน่ะก็มาปราบอ่าไอ้น้องอินนี่ก็คือเร็วที่สุด
อ่า เป็นไพร่พลคนธรรมดาอย่างนี้เหรอ
เป็นธรรมดาแหละแต่ว่ามันไปเข้ากับพม่าไอ้คนเนี้ยมันเข้าพม่ามันเก่งแล้วมันเป็นคนดีมีฝีมือมันเข้าพม่า
อ่า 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 อ่า
แล้วมันก็คอยจับคนไทยคอยเอาผู้หญิงสวยๆนะส่งให้พม่าบางทีมันก็เก็บเอาไว้เองมั่งคอยข่มเหงคนไทยด้วยกันพระเจ้าตากสินก็ต้องผ่านไอ้นี่ก่อนเพราะมันเป็นด่านแรกอ่ะคราวนี้มันเหนียว
อุ้ย อ่า อ่า
ถึงก็เอาไม้เสียบตูดมันอะ
ตาย
ตายนี่คนไทยแม่งมีฝีมือเยอะนะแต่แม่งคิดไม่ค่อยซื่อ
อืม ใช้ในทางที่ผิดอืม
แล้วก็มาเนี่ยมาถึงอยุธยามาพักตั้งวัดป่างิ้วมั่งมาถึงอยุธยาเนี่ยแล้วถึงไปถึงไอ้ค่ายโพสามต้นเนี่ยไปตีสุกี้พระนายกองน่ะ
อ่า อ่า
พอตีเสร็จแล้วท่านก็มานอนพักที่วัดพระที่นั่งทรงปืน
ครับ
นั่นแสดงว่ากรุงศรีอยุธยามันไม่โดนเผาเท่าไหร่เพราะว่าพระพระที่นั่งทรงปืนมันเป็นพระที่นั่งไม้
อืม เดี๋ยวตอนนั้นกรุงศรีแตกยัง
แตกแล้ว
แตกแล้วแล้ว
แตกแล้วพม่ากลับแล้ว
พระเจ้าเอกทัตอยู่ไหน
เจ้าไอ้ทัตก็ตายไงก็ศพก็ฝังอยู่ที่ค่ายโพสามต้นไง
หมายความว่าครั้งนั้นพระเจ้าเอกทัต
คือเขาบอกอย่างนี้ประวัตินี้พอพอกรุงศรีแตกพระเจ้าเอกทัตหนีไปที่คลองจิก
อ่า
ด้วยความอดอาหารอะไรเงี้ยก็ถึงแก่ความตาย
ครับ อืม
สุกี้พระนายกองเนี่ยก็เอาพระศพเนี่ยคือตอนนั้นยังไม่ตายดี
อ่า
ยังไม่ตายดีถือว่าเป็นกษัตริย์
อ่า ครับ
ใช่ไหมก็ให้เกียรติก็เอาพระศพเนี่ยไปไปไปรักษาที่ค่ายโพสามต้น
อืม
แต่ว่าด้วยอาการเพียบหนักแล้วไม่ไหวแล้วคือคนเพียบอะเขาคันตีทูตแล้วล่ะ
ครับ ครับ อืม
ก็เลยพอศพแล้วก็เอาศพมาฝังไว้บางก็บ้างตำนานก็บอกว่าฝังที่ค่ายโพสามต้น
อืม อืม
บ้างก็ว่าว่าฝังที่ในในพระราชวัง
อืม
แต่พอพระเจ้าตากสินเนี่ยรบชนะสุกี้แล้วใช่ไหมก็ฆ่าสุกี้ประหารสุกี้เสร็จแล้วนะก็มีการขุดพระศพ
อืม ครับ
ของพระเอกทัตขึ้นมาเหมือนถวายพระเพลิง
อืม
นะพอถวายพระเพลิงเสร็จแล้วก็ท่านก็นอนนอนพระที่นั่งทรงปืนก็ฝันเห็นบุรพกษัตริย์ตาธิราชต่างๆเนี่ยไล่ท่านบอกว่าอย่ามาตั้งกรุงที่นี่
ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ให้ไม่ไม่ให้อยู่ว่าประมาณว่าท่านน่ะเป็นทหารอะไรประมาณนี้นะ
อ่า
โดยพงศาวดารเขียนนะนะว่าเป็นพลทหารไม่ใช่กษัตริย์อย่ามาอยู่นี่ไปตั้งไปให้ไปตั้งเมืองที่อื่น
เอาถ้าพูดกันง่ายๆภาษาบ้านๆไม่ใช่เชื้อสายตรงของพระมหากษัตริย์
ใช่ใช่เป็นทหารเป็นแค่ขุนทหาร
ไม่ให้ตั้งเมืองในอยุธยา
ใช่ไม่ต้องเมืองยาแล้วก็ให้ไปให้ตั้งเมืองที่อื่นท่านถึงไปตั้งกรุงธน
อ๋อ
จริงๆแล้วใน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 ความคิดของอาจารย์นะอาจารย์ว่ายังไงอาจจะเป็นข้ออ้างสำหรับท่าน
ทำไม
เพราะว่ากรุงศรีอยุธยาพม่ามันรู้หมดแล้วนี่ตั้งทัพไหนมันจะเข้าตรงไหนออกตรงไหนรู้ไหนแล้วมันรู้หมดอ่ะสุดท้ายท่านก็เลยเอ้ยเอาสเคปเล็กๆดีกว่าเว้ยก็เลยไปตั้งกรุงธนบุรีแล้วก็สถาปนากรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรขึ้นมา
อืม อาจารย์ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็คือราชวงศ์เลยนะอาจารย์ที่เสียกรุงครั้งที่สอง
ราชวงศ์บ้านภูหลวง
แล้วก็สมัยกรุงธนบุรีวันปราบดาภิเษกอาจารย์วันไหน
วันประดาพิเศษวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมสองพันสามร้อยสิบเอ็ด
ตอนนั้นยึดกรุงศรีคืนได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ยึดได้แล้วแล้วก็เหลือที่ต้องไปปราบก๊กต่างๆก๊กพิมายก๊ก
ยึดได้แล้ว
เจ้าพระฝางต้องไล่ปราบก๊กต่างๆอีก
เดี๋ยวนั้นรวมเลยเหรอฮะ
ต่างคนก็ต่างตั้งเป็นกษัตริย์อ่ะ
อืม
ใช่ไหมพออยุธยามันล่มสลายแล้วอะแต่ละเมืองก็มีเมืองของมันอ่ะกูก็กูก็อยากเป็นกษัตริย์กูก็ตั้งเป็นกษัตริย์แล้วตรงนี้ก็พระเจ้าตากสินก็ต้องยกไปปราบ
อืม อ่าอ่า อ่า อ่า ใช้เวลากี่ปี
โอ้หลายปีคือปราบดาพิเศษตัวเองเป็นกษัตริย์
อ่าโอเค
แต่แล้วก็พอเป็นกษัตริย์ตัวเองก็ใช้อำนาจความเป็นกษัตริย์อะปราบปรามรวบรวมหัวเมืองที่ไม่ขึ้นต่อกรุงธนเนี่ยก็มาสู้กับพม่าอีกนะ
อืม สู้ทำไมอ่ะ
อ่ากับพม่าก็ส่งคนมาเรื่อยอ่ะ
พออยู่ที่กรุงธนแล้ว
อืมอ่า
พม่าก็ยังมามาตีกรุงธนอีกเหรอฮะ
ก็มาส่งมาเรื่อยๆส่งมาเรื่อยๆตรงพม่าเขาเปลี่ยนราชวงศ์ของเขาอะไรนะเขาก็มีการเมืองภายในของเขาคราวนี้เราก็ไปรบกับเขมรมั่งยวนมั่งลาวมั่งคือมันรบติดต่อกันถึงยันถึงรัชกาลที่สองอ่ะของราชวงศ์จักรีอ่ะแล้วหลังจากรัชกาลที่สองก็รัชกาลที่สามก็ต้องเก็บเงินถุงแดงอีก
ครับ อืมอืม โอ้โห เงินข้างที่
ไว้รบกับฝรั่งหัวแดงอีกก็บอกว่าโอ้โหมันมันไม่มันไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องง่าย
อ่า กว่าจะเป็นไทยมันไม่ได้เรื่องง่ายนะ
พอจะเป็นไทยทุกวันนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายคนที่เป็นอยู่หัวสูงสุดต้องเสียสละมากมาย ผมจะบอกว่ากษัตริย์ทุกองค์เสียเสียสละนะ
ครับ
คุณอย่าไปมองว่าเอ้ยเอาการเมืองปัจจุบันไปเกี่ยวข้องกับกษัตริย์ซึ่งเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วอันนั้นเป็นเรื่องระหว่างท่านกับท่าน
อืม อืม อืม
ไม่ใช่เรื่องระหว่างท่านกับเรา
อืม
อย่าให้มองว่าองค์พระเจ้าตากสินว่าท่านเป็นบุคคล
อ่า
ที่ธรรมดาคนหนึ่งที่เป็นมนุษย์และสามารถรวบรวม
ครับ อืม อืม
ผู้คนมาขับไล่พม่าที่เข้ามาลุกรานกรุงศรีอยุธยา
อ่า
เหมือนต้นน้ำจนทำให้มีเรามีประเทศสยามหรือไทยทุกวันนี้
อ่า ทุกวันนี้
ให้มองแค่นั้นพอ
อ่าอ่านะอาจารย์ทีนี้ตอนสมัยกรุงธนบุรีความเจริญรุ่งเรืองประมาณไหน
แย่
อ้าวทำไมอ่ะ
โธ่ไม่มีใคร พูดถึงหลายคนเนาะก็จะมองว่าเอ้ยพอพระเจ้ากรุงธนบุรีสมเด็จพระเจ้าตากสินสถาปนากรุงธนบุรีแล้วกรุงธนบุรีจะรุ่งเรือง
อืม
ไม่ได้รุ่งเรืองปะโถเงินทองพม่าแม่งก็เอาไปหมดช่วงศึกสงครามมีการทำนาหรือว่ากูถามจริงมันก็ไม่มี
ก็ต้อง ต้องมาสู้รบอ่ะ
เออแล้วก็มีภัยแล้งแล้วก็มีแมลงมาลงถูกป่ะเศรษฐกิจหลังกรุงธนเนี่ยมันไม่ไม่ใช่ดีนะการเพราะว่าเหมือนท่านเริ่มก่อร่างสร้างเมืองใหม่ๆอ่ะไม่ดีท่านเหมือนขนาดพูดว่าเบี้ยหวัดบำนาญท่านยังไม่ยังไม่มีให้กับทหารเลย
อืมอืม
ถูกเปล่าแสดงว่าท่านเป็นกษัตริย์ที่ไม่ได้ร่ำรวย
นั่นแสดงว่าสมัยกรุงธนบุรีก็ไม่ได้แบบเจริญรุ่งเรืองหรือว่าศรีวิไล
ไม่ได้เจริญเลยละไม่ได้ศรีวิไลอย่างที่ใครคิดหรอกโอ้โธ
นะฮะ ทีนี้อาจารย์สิ่งที่เราเคยได้ยินมาหลายข้อมูลแล้วก็จะหาจุดจบไม่ได้
พระเจ้าตากตายยังไง มันเป็นอะไรที่ปัญหาเขาเรียกแล้วประวัตินักประวัติศาสตร์หลายคนก็เถียงกัน
ถ้าอย่างนั้นอย่างนี้วันนี้ด้วยความว่ามีหลายข้อมูลที่เราน่าจะเคยได้ยินกันอยู่แล้ว
ได้ยินได้ยินได้ยิน
อยากฟังในมุมอาจารย์ตุ๊ก
อาจารย์เนี่ยเป็นคนเล่นพระอาจารย์เชื่อเชื่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำอ่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยได้รับการขนานว่าเป็นพระผู้ทรงญาณคนสมัยใหม่อ่ะถ้าฟังอาจารย์ก็จะบอกว่าอาจารย์ตุ๊กแม่งเพ้อเจ้อ
อ่าโอเควัดท่าซุง อืม
ไอ้เรื่องเพ้อเจ้อเนี่ยมันสร้างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเพราะว่าเพ้อเจ้องั้นแหละ
อืม
ถูกว่าการสร้างเจดีย์จงเจดีย์เนี่ยเยอะแยะเนี่ยเพื่อถวายเป็น
อืม ครับ พุทธบูชา
พุทธบูชาแล้วเรื่องเรื่องบุญกุศลกุศลเนี่ย
ซึ่งมองไม่เห็น
มองไม่เห็นพุทธเจ้าใครก็ไม่รู้ว่าพุทธเจ้าหน้าตาเป็นยังไงบุญกุศลหน้าตาเป็นยังไงไม่รู้เนี่ยเรื่องเพ้อเจ้อหรือเปล่าล่ะผมเชื่อในข้อมูลของพ่อสิงห์ดำผมเชื่อสนิทใจ
อืม ยังไงอาจารย์
ว่าพระเจ้าตากสินไม่ได้โดนรอหนึ่งประหารชีวิตหลวงพ่อสิงห์ดำน่ะท่านเป็นพระผู้ทรงญาณใช่ไหมอย่างตัวผมเนี่ยนับถือศาสนาพุทธและมีความศรัทธาองค์หลวงพ่อสิงห์ดำค่อนข้างจะสูง
อืม
ผมเชื่อท่านนะ
อืม
ทุกวันนี้ศพท่านก็ไม่เน่าหลวงพ่อสิงห์ดำบอกว่าเจอผีพระเจ้าตากที่ที่ผมฟังเลยนะเออบอกว่าพระเจ้าตากเขาบอกว่าเปล่าไม่ได้ให้ไม่ได้โดนรัชกาลที่หนึ่งผ่านชีวิตแต่ว่าเป็นมีการกู้เงินอะกู้เงินจากจีนมาก็ต้องเขาทวงมาแล้วเนี่ยพอก่อตั้งราชธานีได้แล้วเนี่ย
อ่า อ่าอ่า อืมอืม
เขาทวงมาแล้วเนี่ยก็ไม่มีเงินจะใช้เขาเนี่ยเพราะว่าบ้านมันเพิ่งบ้านเมืองมันเพิ่งตั้งอะ
อืม อืม
ถูกเปล่า
อืม
ก็จะทำไงอะจะจะล้างหนี้ก้อนนี้ยังไงก็ ถามว่าตัวเองตายไปซะให้รัชกาลที่หนึ่งมาแกล้งว่ายึดอำนาจไปซะก็จบไปหนี้ก็หายไปแล้วมีคนบอกว่าเป็นเป็นกษัตริย์เนี่ยจะเป็นหนี้ได้ไงแล้วทุกวันเราประเทศไทยกู้ป่ะ
อ๋อ อ่า อ่า
มันก็ยังกู้อยู่อ่ะแล้วทำไมจะเป็นหนี้ไม่ได้อ่ะแล้วผมถามจริงพระเจ้าตากสินเนี่ยที่ผมปูเรื่องไว้เนี่ยไปเงี้ยคนห้าร้อยมีอะไรไปมั่งไม่มีอะไรไปมีเสบียงไปหน่อยเดียวเอาเงินทองจากไหนมาซื้อยุทธภัณฑ์
อ่า ถ้าอาจารย์พูดอย่างเงี้ยนั่นนั่นแสดงหมายความว่าเราไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้น
ใช่
ในมุมอาจารย์ที่อาจารย์เชื่อนะนะฮะผมก็มาตีความได้ว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินทำแบบนั้นจริงๆนั่นแสดงว่าท่านคิดอยู่ในใจแล้วไม่ได้มองประโยชน์ส่วนตัว
ใช่
นั่นมองประโยชน์ส่วนรวม
ส่วนรวม
ให้ไทยได้คงความเป็นไทยต่อไป
ถูกต้องถ้าท่านอยากยิ่งใหญ่ท่านก็ทำได้นี่มีคนก็บอกว่าท่านท่านระแวงรัชกาลที่หนึ่งมันไม่ใช่อ่ะบางทีเรามองแล้วร่องรอยมันมันมันไม่น่าเป็นอย่างนั้นถ้าท่านอยากจะมาหารัชกาลที่หนึ่งท่านจะทำเมื่อไหร่ก็ได้
คือผมจะบอกคุณผู้ชมว่าจริงๆแล้วเราได้ยินเรื่องของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
อ่า
มาเยอะแยะมากมายแล้วก็ในแต่ละมุมแต่ละมุมเราไม่สามารถฟันธงได้ว่าอันนี้จริงนะ
อืม อ่า
หรือว่าอันนี้จริงหรือว่าอันนี้จริงมันแค่เป็นมุมมองแล้วกัน
ใช่ ใช่มุมมอง
ตามคำสันนิษฐานแต่สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นเป็นรูปธรรมณทุกวันนี้
อืม ท่านกู้ชาติบ้านเมืองไง
เรายืนอยู่ในผืนแผ่นดินไทย
ใช่ให้มองแค่นั้นพออย่าจับไปโยงท่านอื่นแล้วให้นึกปฏิภาณว่าท่านเป็นคนที่รักผืนแผ่นดินนี้เราคนรุ่นหลังให้มองปฏิภาณของท่าน
อ่า อืม อืม
และจงรักษามันไว้สืบไปเพื่อลูกพวกหลานต่อไป
ก่อนจะจากลาไปในวันนี้อาจารย์ผมมีอยู่คำถามหนึ่งที่ค้างค้างคาใจอยู่ถ้าวันนั้นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชไม่ฝ่าวงล้อมทัพพม่าออกไปเมืองจันทร์อะไรจะเกิดขึ้น
มันก็จะไม่มีเราไง จะไม่มีราชวงศ์จักรีจะไม่มีอะไรเลย
อืม อืม
ทุกอย่างหน้าประวัติศาสตร์มันจะเปลี่ยนไปหมดเลย
อืม
เราอาจจะเรียกมองนัดก็ได้
อ่าใช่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 
<laughs> ถูกป่ะ อ่าหรือ
ใครก็ใครจะไม่รู้
ใครจะรู้ล่ะถูกเปล่าแต่ว่าคุณอุปการท่านไงเพราะองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินท่านทำไว้เป็นต้นน้ำอาจจะเป็นรัชกาลที่หนึ่งต่อมาหรือรัชกาลอื่นๆต่อต่อไปเนี่ยอันนั้นคือเป็นกลางน้ำกับปลายน้ำเรามีไทยอยู่ได้ด้วยวันเพราะคุณอุปการของท่าน
อ่า อ่า อืม นะฮะนี่คือเรื่องราวของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะที่เราพยายามตามหาข้อมูลนะอาจารย์ว่า
อืม
สรุปแล้วท่านไปไหนซึ่งจริงๆแล้วถามว่าถ้าเรารู้แล้วเราจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะนะไม่ต้องมีอะไรมากมายแค่นั้นแล้วแค่เรายืนอยู่ในพื้นแผ่นดินไทยเรามีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นโหปีชาชาญหลายหลายพระองค์นะหลายพระองค์เลยเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่หนึ่งที่เราทำได้โอเคแหละเราคงไม่ได้ไปสู้รบกับใครแล้ว
ใช่ ใช่ หลายพระองค์หลายพระองค์หลายพระองค์ ใช่
แค่รักในผืนแผ่นดินตัวเอง
รักวัฒนธรรมประเพณีอืมแค่นั้นแหละ
รักในชนชาติพันธุ์ของตัวเองเท่านั้นพอแล้ว นะครับอาจารย์วันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบพระคุณอาจารย์ตุ๊กมากๆครับอาจารย์ก่อนจะจากลากันไปอาจารย์ทำช่องด้วย
ได้ครับ ครับสวัสดีครับ ใช่ใช่ใช่
อาจารย์ฝากบอกหน่อยติดตามได้ทางไหนอะไรไงบ้าง
ก็ติดตามทางได้อ่า Facebook
ครับ
แล้วแล้วก็แฟนเพจของอโยธยากรุ๊ปแล้วก็ YouTube ของอโยธยากรุ๊ป
ครับ TikTok มีไหมอาจารย์
มี TikTok ก็มี
วัยรุ่นนะเนี่ยฝากติดตามรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะเพื่อคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปของรายการนะครับวันนี้ผมนัทผีแล้วก็อาจารย์ตุ๊กบางปะอินต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ